ครั้งแรกพี่น้องเอ๋ยครั้งแรกครั้งทำอิฐ เอ่อ ของโรงทาน ที่ ได้เฮ็ดอยู่บ้านเจ้าของ ที่ผ่านมานะ ไปเฮ็ดแต่ทางอื่น ทางอื่นก็ได้บุญคือกันบาดนี้อืม บ้านเจ้าของก็สิได้บุญคือกันนั่นแหละเนาะกราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนที่ ครับเบิ่งครับชมอยู่เนาะโอ้ยบักนาค นาค มาดู โอ้ยไปแม่ หมาชั้นต่ำเอาหมาชั้นต่ำ <laughs> แต่หาคาดขวางความสุขมันบ่ มื้อนี้ก็ตรงกับวันอัน ประชุมพอดีพี่น้องเอ้ย ลมก็บ่แฮงปานใดก็สิโอเคดอกมื้อนี้ ข้าวปุ้นเฮาร้อยโล น้ำเฮาพร้อม คนเฮาพร้อม เด้นะน้ำน้ำเจ้นะแกะลงมาใส่รถ
นั่งอยู่นั่งอยู่
เขาเห็นได้อันนั้นนะ บอก
อย่าใส่เต็มเด้อ เอาน้ำแข็งมาโป๊ะ
คันว้าวแล้วพังพัง
สบายดีพี่น้อง
อันสิขอจมก่อนพี่น้องเอ้ย คันกูบ่บอกนะมันก็บ่ได้ฮู้นะ อะไร น้ำแข็งนั่นอยู่ลุ่ม แทนที่นะมันสิหามทางตัวนี้ลงแล้วมันสิเอาของน่ะลงทางแดง อืมแล้วมันก็สิเอาน้ำแข็งนั่นกบไว้ มันสิเอาของกบน้ำแข็ง ขอจมหน่อยพี่น้อง อืมขอจมหน่อยหน่อยหนึ่ง เป็นประซุ่มพอดีเลย
สองก้อน
อืม
เย็นนะบ่าว
บอกหาไปสั่งน้ำแข็งนั่นก็ได้ว่าสิเอาน้ำแข็งป่น คันน้ำแข็งหลอดมาบาดหลอดเป็นหลอดบักใหญ่
ผิดพลาดพี่น้องขอโทษขออภัยพี่น้อง
มันหักแท้ไปเรื่อยสนี่ป่าเนี่ยพังหัวมัน
ไปกับมิแต่แบบว่าน้ำแข็งอย่างเดียวพี่น้อง ก็ลืมซะว่าน้ำแข็งป่นน้ำแข็งหลอดพี่น้องคิดบ่พอพี่น้อง
มึงโง่
ใช่โง่ค่ะ
จบ
เดี๋ยวมันจังได้จังได้จับมันแหนได้เลย
มึงต้องไปแท้ อืม
สวัสดีพี่น้อง
มันบ่ได้ยอมรับเลยพี่น้องเออมันพลาดนะ มันก็แท้ไปเรื่อย
สวัสดีพี่น้อง
ให้พรน้ำพร้อมเลยจ้ากะริเย่เบาเด้อ
เอาแต่พรบอสเจ
แต่พรจ้ะ
เอา เอาสีเหลืองว่ะสั่น
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเด้ออย่าท้องกันเด้อจ้าได้สู่ทุกคน เอาเทลงไปเลย
เทเออเทเท
ปีนะพอเย็นเขาก็เอาแน่นอน
เออ
เท่เลยแม่มาแค็ก
ไว้เอาเป็นขวดเด้อยิน ยินกิน
เอาเลยเอาเลย
เอาเป็นขวดอยู่
พี่น้องเลย กินกินสามัคคีเป็นมาแจกมาจ่ายให้กินแล้วกิน
โอ้
พี่เด้อหลอดดิโดพี่เด้อ
เออ
น้ำแล้วมาเอาขนมทั้งพี่เด้อ โอ้ยจะเป็นฟาดเนาะ
อืม
น้ำก่อน จ้า แล้วก็กินบ้านลูกอยู่เฮือนจ้า กินเอาโลด
น่าได้กินแล้วโอ้ย อ้าวอิ่มแล้วว่าซาน แซ่บอยู่ เว้าอีหลี <laughs>
ขอไว้ได้ขอขอนั่นก็ขอ
แซ่บอยู่
แซ่บ
เว้าอีหลี
ขอบใจเด้ออลีจากใจจริง
ใจขอบใจเด้อ
<laughs>
ไม่เด้อสนะ
โอ๊ย มึงน่ะเป็นคนตักน้ำ
แผนก แม่นแผนกตักน้ำข้าวปุ้นพี่น้อง
อืม
สบายดีพี่น้อง
สีซีมนะพี่น้องอันนี้
ตักน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ค่ะ
เอาให้แน่บ่
ยายยายระวังขนม
อนุโมทนาบุญกับเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง
ขนมจ้าขนม
นางกำลังลุยอยู่ ลงมาบ่เบิดดอกเนาะบ้านเฮาก็ได้ ถ้าลงมาเบิดอะไรกว่านี้ <laughs>
เด้อสบายดีสบายดีกินกระปุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บ
กระปุ่นกินกระปุ่น
เบิดจักโลแล้ว คนขาย
เบิดประมาณจักโลยังมันเบิดพวก
บ่วงพี่เด้อ
อันโฟมเฮาก็บ่ยากซื้อพี่น้องเอ้ยอีหยังอะนะ มันมาแต่ไสวะ มึงมาไสกลับ โอ้ย อัน อ่านอ่านยังวะลืมเลย จักสิอ่านยังลืมเออโฟมเฮาก็บ่ได้ซื้อพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาใส่ถ้วยวาดจานวาด <laughs> แบบง่ายๆ อืม
เอาบ่ร้อย เอาบ่ เอาอยู่
สู สู มัวแต่ตากหญ้าไปใส่
เอาบ่วงค่ะ
บ่ บ่บ่ยาคู่เพิ่นอยู่อยู่ บ่ซุย ยาคู่เพิ่นอยู่อยู่บ่ แน่คือบ่ตักไปถวายให้เพิ่นแหน่
ผักกระปุ่นเนาะ
ยาย อันคือบ่ตักไปให้ถวายให้ย่าแหน่ ถวายให้ย่า
เอาแม่เอาไปครับ
เออคงมาเด้นั่นเพิ่นเอาผ้าตกมาแล้วนี่
ไอ้ครับกินได้ไหมเนี่ย
นี่เด้เพิ่นกำลังถึง
เอาไปแจกเอาอ่ะแจก ขันก่อนว่า ให้พระเจ้าจับใส่ไหม
จานให้ดีๆ
จับเป็นการหนัดสิ
จับทองจับบอก
นะครูเอาเป็นอะไรจับก็ให้เลยนะ ฉะนั้นบ่ใส่น้ำเอาต่างหากแม่เนี่ยต่างหาก บอมสิไข่เผื่อมันสิกิน
ไอ้ครับจะแล้วแม่ รอจากตั้งนู่นตั้งนาน
นี่ธงยางเขาเจ้าอยากได้ใส่ธงก็เอาใส่ให้เขาเจ้าโลดธงยางมาเรียบร้อย
ปา ดโถ
จ้า
กินอยู่
นี่ธงยางให้เขาเอาให้
โอ้ยขอเนี่ยตีพักเสริมนะขอเนี่ยตี
อันถ่ายไล่ไล่ที่เติมไปแหละต่อกันเลย
ใจจ้า ไปสิไปนั่งไปนอนกินมันจังสิเบิด กินแล้วก็นอนพักผ่อนจ้า
เออ
อุ้ยสบายดี
อัน พักนะ
ข้าวจะเต็มมือนี่
พักก็บ่ค่อยกินปานใดเนาะพักก็น้อยเดียวหนึ่ง
ขอบใจละลายให้ร่ำให้รวยเด้อบ่อยช่วยจักเถื่อ
สาธุสาธุ
เข้มแข็ง
เนาะสาธุบุญกับไปคู่คู่คนที่ร่วมทำบุญกับเฮา ขอบใจหลายๆขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะที่เมตตา เฮาแล้วก็ เอ้าลูกสาวกูมา อีน้อย บางวันอีน้อยก็ น้อย กลับไปเยี่ยมคุณแม่หน่อยเร็วๆ ไปไป ให้มันปะทะกันมึงรู้ประสานกันมึงดูห่า ออกเอิญ เอิญมึงออก นาน
โอ้ยคุณลูก
อืมหากเห็นกัน
ทำไมไม่สวัสดีคุณแม่เลย
<laughs> แม่กับลูกประชันกันพี่น้องเอ้ย
ลูกสาวจ้าลูกสาว
อืม
ลูกสาวหัวโปกจ้า
<laughs> มองลง
มองลงสิบแปดมงกุฎ
อืม
โดย
อันเดียวกันนั่นแหละกับคุณแม่ ถามคุณลูกมึงดูว่าสิไหวผมอยู่บ่หัน
บ่ได้
เอ้าบ่ได้ว่าสั่น
บ่จ้า
อืม
ดื่มน้ำเย็นๆก่อนลูก
<laughs>
เมื่อไหร่จะไปแยกกันอยู่ใส่บ้าน
อย่างเราหาก็บ่เห็น
เนี่ยไม้ใช้กับโมเห็น ของคอยจอคอย
น้ำ
เอา
เออจอคอยเจ้
อันน้ำเขียว น้ำส้มนะ ต้องน้ำส้มนะจ๊ะเป็นนางเอก
ตั้งหูเราสุดยอดอันนี้นะ
<laughs> ได้ปล่อยคุณลูกเขาไปประสันนะ
อ่าแล้วแล้วแจกนี่เป็นพรเด้อเปิดเพลงเปิดยองเด้อเจ้เด้อ
เนาะยาวจักบาทเนาะ
โดย
น่าใส่มีตู้อยู่
มีแล้ว
ไปเอาลงมาไหม
ตู้ในวัดนี่นะลากมาโรงเรียนนี่
อ๋อ
อ้าวก็แล้วก่อนเขายังลงยูทูบกันอยู่
แต่มามา
ข้าวขึ้นได้ดาวเต้นนะ
เออ
YouTube YouTube บอโซนแล้วเอามาเซิร์นก่อน ไปไปไปพี่ไปเอาตู้มา
เอามาเทิร์นได้น้ำแดง
ดวงใจเอ้ยทำไมนี่เลยคิดถึงเขาจัง
เอานะแม่ลูกกันนะโอ้ย
มือหน้ามือก็มา
ยืนนิ่งอยู่
ขนาด นนาน โอ้ยมันอย่าม่วนลูก
อืม
ขอเนี่ยค่ะเจ๊ขอเนี่ยค่ะ
อืม อืม
อีหยัง ขอน้ำให้คอยหลายๆนี่เด้อ บ่เห็นบ่ตั้งสำราญ
<laughs>
เป็นขวด โพดโพ คอยจะไปนั่งกินนั่งกินคอยอยู่ผู้เดียว
อืม
ลำหน้าลำตาผู้อื่นเอาไป
อืม อืม
ค่ะ น้ำแข็งเหรอคะ
อืม
เจ้านั่นเจ้านี่กลัวมานั่นนะ
อืม
โอ้เจ๊เจ๊เจ๊
ไปกันนะคะขอบคุณค่ะ
เจ๊ ไอ้ ขอเอิงเนี่ยโอ้
อืม
ไอ้หยังตั้งหูตบนะจ๊ะเห็นเหรอ
อืมเอาให้เขาเจ้ารถ ป้าจะถ่วยแพ้นั่นนะ หึ เลิศเลอเปอร์เซอร์
ถ้วย ไม่ต้องห่วงถ้วย
ต่อไปก็สิ พาซะจ่อยแด่นก็จักบาท โอ้ย
บ่แล้วขนาดนั้นจะเอาตัวนั้นมาคันว่าตัวนี้เนาะ
ตัวใด
ตัวในวัดนี่นะใหญ่ๆนะ
อ๋อเอาตัวใหญ่นั่นแหละนี่มาเปิดนี่มาตั้งอยู่เหงาม่วงนี่ ต่อไปก็สิปล่อยให้ซะจ่อยแด่นก็จักบาท น้ำมันน่ะเออพอดีหั่นแหละตักพอดี ส่ำรถตลาดนั่น <laughs> มันหลายเกินมันก็สิ
มาเอา
เออ
เด้อเด้ออยู่ดีแม่มันใหญ่แล้วก็พุ่นก็กินนี่มันพุ่นไหมัน มาจากมาจ่ายมันใหญ่กิน
เออเมื่อกินรถใส่น้ำเจ้าน่ะได้แล้ว
ฮะ
น้ำจะได้แล้วบ่น้ำบ่น้ำกินหูได้แล้วบ่
เอาน้ำเอาเอาแล้วดีโดเอา
เออ
อยู่ดีแม่แห้งลูกหลานเลย
อำลากากีกำลังกำลังจับตาอำลากากีตอนนี้บ่มีมันบ่มามันซักผ้าอยู่
เออถ้าพ่อบ่เห็น
อืมมันบ่ได้มา
ขอบใจอยู่ดีแม่แห้งใหญ่เมื่อก่อนบ้าน
แต่มันอัน สิจังได๋ก็บ่ฮู้ถ้าเบิ่งพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งอยู่ช่องมันนั่นแหละมันสิถ่ายอยู่ดอก มันเว้าอยู่ว่ามันสิถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวให้มัน ทบทวนอีกซะก่อน หน่อย
ขอเวลาเพิ่นน้อยหนึ่งนะเนาะ
ๆนินทาไผนะ เขาหอบเขาหอบลายแล้วนั่งนินทาว่าผู้นี้หอบลาย โธ่ นั่นแหละขอเวลามันอีกสักหน่อยพี่น้องเอ้ยมัน มันมันเนื้อมนุษย์อยู่แล้วมันบ่คือมนุษย์ได้อันบ่มีนะ อืม คนหนึ่งคิดแนวหนึ่งมันไปแนวหนึ่งได้มันนะมันบ่ได้คือไผได้ เจ๊ สายแดก ให้บอกมึงไปเปิด ตอนนั้นก็ตอนแหละให้มัน เผาๆลงซะก่อน สรุปพี่น้องเอ้ยทั้งหมดทั้งมวลก็แซ่บว่าซั่น ว่าว่าเป็นเสียงเดียวกันว่าแซ่บน้ำข้าวปุ้น
อิหยังก็เบิดแล้วพี่น้อง
เหลือแต่น้ำหั่นแหละ เขาเจ้ากินอิ่มแล้วเขาเจ้าก็ห่อเมื่อ
หิวคนละไม้ละมือ
อืม
หิวคนละสองไม้สองมือ
แม่น หิวโลดเต็มที่
ไม่ใช่อันนี้แหงหิวสามมือ ขวดเปล่า
บ้านเฮาพี่น้องเอ้ยครั้งแรกเนาะ ขออนุโมทนาบุญขอให้ได้บุญกันหลายๆเบิดสุผู้สุคนทั้งเอื้อยทั้ง ป้าหั้นแหละที่เฮาเอ่ยไปก่อนอันนั้นที่ร่วมทำบุญกับเฮาในครั้งนี้เนาะ ในส่วนนี้ก็สิมีแบบว่า หยังเกาะทำบุญทุนคนอื่นแบบนี้นะ ขอโทษเด้อ ทุนเฮาก็มีคือกันรอบนี้ อืม มีทุกรอบหั้นแหละหากบ่อยากเอ่ย ขอแบบ
นี่ก็ซ้ำเหือแห้งเฮาพี่น้องเอ้ย
อืมก็ส่ำเหือแฮงเฮาก็บ่หลาย ก็ ก็เฮาเป็นคนแล่นหั้นแหละอืม งานจั่งได้ออกมาแบบนี้ ถามว่า
มันมีแต่เงินบ่แล่นเฮ็ดมันสิออกมาได้
ถามว่าเมื่อยบ่ เมื่อยเดะแต่ว่ามีความสุขดี เนาะ ได้เฮ็ดได้ทำเพื่อคนอื่น มันก็ เอาตรงๆก็คือเรามักเฮ็ดแบบนี้นะ อืม รอบหน้าว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเราสิไปจัดขึ้นอยู่ไสอีก มันก็สิมีเรื่อยๆหั้นแหละ สิจัดอยู่บ่อนเก่านี่บ่จะเปลี่ยนเมนูบ่หรือจั่งใดก็ท่าเบิ่งท่าติดตามนำกันอีกทีหนึ่ง ขอบใจเบิดซุคนที่ติดตาม ขอบคุณหลายๆที่เบิ่งจบคลิป เฮ็ดหยังนะ ไปแล้วพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคน
จอกเด้อพี่น้องกินเป็นขวด
ความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มีเนาะร่ำรวยร่ำรวยให้มันเฮงปังๆกันสุผู้สุคน